สวัสดีครับทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hmong Travel นะครับ ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนนะครับ หลายคลิปที่ผมโพสต์ก่อนหน้านี้เกี่ยวกับจังหวัด Udonthani ก็ทำธุระเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คงไม่รู้จะได้ไปอีกเมื่อไหร่นะฮะ วันนี้นะครับ ในฐานะที่เป็นเขยอีสานนะฮะ ก็พามาดูบรรยากาศแล้วก็ประวัติของอำเภอโพนพิสัย ซึ่งผมก็ไม่คิดนะฮะว่าจะมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะครับ เดิมทีผมเป็นคนเกิดที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะ แต่ตอนนี้ก็มาเป็นเขยอีสาน ก็ถือว่าเป็นคนอีสานคนหนึ่งแล้วล่ะครับนะทุกคนนะ วันนี้ก็พามาดูประวัติศาสตร์นะฮะ แล้วก็บ้านเมืองของอำเภอโพนพิสัยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับนะ ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะพูดถึงท่านที่เป็น เขาเรียกว่าเป็นต้นกำเนิดอะนะ ผู้ปกครองนะฮะ ของอำเภอโพนพิสัยเนี่ย ก็คือพระยาสุนทรธรรมธาดาเนี่ย หรือคำสิงห์ สิงห์สิรินะครับนะ เกิดที่บ้านจอมนาง อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย พ.ศ. 2375 เดิมรับราชการเป็นเสมียนก่อน เติบโตในตำแหน่งต่างๆ จนได้เป็นเจ้าเมืองบริขันนิคม วงเล็บนะฮะ ฝั่งลาวนะฮะ อย่าลืมนะว่าสมัยก่อนนั้นยังไม่ได้มีการแบ่งเป็นลาวหรือไทยเหมือนปัจจุบันนี้นะครับ และมีบทบาทสำคัญในการปราบนะพวกจีนฮ่อนะ และต่อต้านฝรั่งเศสตอนที่ฝรั่งเศสเข้ามาในพื้นที่นี้นะ นั่นเองนะครับ เมื่อฝั่งลาวตกเป็นของฝรั่งเศสนะ ท่านอพยพนะผู้คนกลับมาตั้งถิ่นฐานที่บ้านหนองแก้ว ได้รับโปรดเกล้านะครับ ให้ตั้งเป็นเมืองรัตนวาปี ซึ่งแต่ก่อนพื้นที่ตรงนี้จะใหญ่มากนะครับ ปัจจุบันเนี่ยคือพื้นที่โพนพิสัยก็จะแยกออกมาจากรัตนวาปีนะครับนะ แต่ก่อนเนี่ยมันรวมกันนะ มันยาว มันกว้างนะฮะทุกคนนะ และต่อมาเป็นเจ้าเมืองโพนพิสัยในปี พ.ศ. 2440 นะครับนะ หลังการปฏิรูปการปกครอง ท่านก็ยังดำรงตำแหน่งเป็นนายอำเภอโพนพิสัยจนเกษียณ และได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระยาสุนทรธรรมธาดานะ เป็นต้นตระกูลสิงห์สิรินะครับ ท่านถึงแก่อนิจกรรมในปี พ.ศ. 2497 นะครับ ถือว่าเป็นบุคคลที่มีความสำคัญในการวางรากฐานเมืองโพนพิสัยนั่นเองนะครับนะ ซึ่งท่านก็จะได้เห็นสภาพบ้านเมืองเนาะ อย่างในคลิปนี้เราก็เข้ามาในนี้นะครับ เลี้ยวขวาตรงนี้ไปนะ จะเป็นเห็นรูปนะฮะ ท่านอยู่ตรงวงเวียนนะ ถ้าโอเคนะ ทุกคนลองดูตรงนี้เนี่ย รูปท่านก็จะอยู่นะตรงวงเวียนนั้นนะครับนะ อำเภอพลเนี่ยตัวนี้ทุกคนนะเนี่ยรูปท่านนะอยู่ขวามือนะ อำเภอโพนพิสัยเนี่ยนะฮะเป็นอำเภอตอนปัจจุบันเนี่ยเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดหนองคายนะฮะ มีคำขวัญประจำอำเภออยู่ว่าหลวงพ่อพระเสียงคู่บ้านปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคนะครับ ก็แต่ก่อนเนี่ยนะครับพื้นที่ตรงนี้ก็จะมีการเล่าขานกันเนาะผมมาที่นี่ผมก็ถามคนเฒ่าคนแก่นะ เวลาถึงเทศกาลบั้งไฟพญานาคเนี่ยเขาก็จะเล่ากันว่า ในสมัยก่อนนั้นจะมีบั้งไฟพญานาค หรือเขาเรียกว่าบั้งไฟผีเนี่ยนะขึ้นตามหนองน้ำต่างๆ มากมายนะ ส่วนตัวผมเนี่ยมาอยู่ที่นี่นะครับหลังบ้านผมก็ประมาณสัก 50 เมตรก็เป็นแม่น้ำโขงนะทุกคน ผมเนี่ยเคยเห็นบั้งไฟลูกบั้งไฟพญานาคเนี่ย ขึ้นประมาณสัก 3-4 ลูกนะฮะในช่วงที่ผมมาอยู่ใหม่ๆ อันนั้นคือเราไปเห็นแล้วอยู่ในวันที่ออกพรรษานะ15 ค่ำเดือน 11เนี่ยนะฮะก็จะเห็นอยู่ตรงริมฝั่งเลยนะฮะซึ่งมันไม่ใช่เป็นการยิงเหมือนที่เขาว่ายิงจากฝั่งลาวหรือเป็นอย่างอื่นนั้นเราเห็นต่อหน้าต่อตาเรานะอันนั้นคือจากที่ผมไม่เชื่อนะครับก็ทำให้ผมเชื่อสักประมาณ 80% อันนี้เป็นความเชื่อแล้วก็ประสบการณ์ส่วนตัวนะทุกคนนะ ส่วนท่านจะเชื่อหรือไม่อย่างไรก็แล้วแต่ท่านนะครับ อำเภอโพนพิสัยเนี่ยมีเขต ติดต่อกับเขตการปกครองนะฮะ ประมาณนี้นะฮะทิศเหนือเนี่ยติดต่อกับแขวงบริคำไซนะฮะก็สปป.ลาวนะฮะและอำเภอรัตนนะวาปี ทิศตะวันออกนะติดต่อกับอำเภอเฝ้าไร่ทิศใต้นะติดกับบ้านดุงนะครับอำเภอสร้างคอมอำเภอเพ็ญของ Udonthani นะครับ และทิศตะวันตกนั้นติดต่อกับอำเภอเมืองหนองคายนครหลวงเวียงจันทร์นะครับนะก็เป็น หนองคายก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่ มีสะพานมิตรภาพนะฮะไทยลาวที่เป็นทางการเนี่ยนะฮะก็อยู่ที่นี่นะฮะก็คือสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งที่ หนองคายนั่นเองนะครับ ก็แบ่งการปกครองนะฮะเป็น ส่วนภูมิภาคเนี่ยก็เป็นอำเภอ โพนพิสัยนะแบ่งการปกครองย่อยนะครับเป็น 11 ตำบลนะฮะ141 หมู่บ้านนะครับผมก็คงไม่ มาพูดหมู่บ้านทั้งหมดให้ท่านหรอกเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ การศึกษาที่นี่เราก็มีโรงเรียนระดับ มัธยมศึกษาและอาชีวศึกษานะครับนะ ก็มีทั้งหมด 11 แห่งนะฮะก็คงบอกท่านได้ไม่หมดแล้วนะแต่ว่าโอเคอย่างอำเภอโรงเรียนชุมพลโพนพิสัยเนี่ยก็คือเป็นโรงเรียนประจำอำเภอนะทุกคนนะ สำหรับโรงเรียนในพื้นที่พวกนี้นะครับก็คนที่เมื่อจบป.6 แล้วเนี่ยก็อยากจะ เข้ามาที่โรงเรียนนะฮะชุมพล ในคลิปนี้ที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับในคลิปนะกลับมาบรรยายในคลิปตรงนี้จะเป็นตลาดนะทุกคนนะตลาด ของอำเภอโพนพิสัยนะครับซึ่งจะมีบขส.อยู่ที่นี่นะครับผมเองเนี่ยก็จะมาซื้อของที่เนี่ยเกือบทุกวันแหละครับนะ ในตอนเช้าด้วยนะครับแล้วก็แล้วแต่ว่าของหมดเราก็จะมาซื้อตรงนี้จะเป็นร้านส่งต่างๆมากมายอยู่ตรงนี้นะฮะ จากเว็บไซต์นะฮะของโพนพิสัยเองเนี่ยนะครับเขาก็จะพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจเอาไว้ ซึ่งไม่ได้มีตัวเลขแต่ว่าพูดถึงว่าอำเภอโพนพิสัยนั้นเนี่ยมีธนาคารทั้งหมด 6 แห่งคืออะไรบ้างก็มีธนาคารกรุงเทพนะฮะธนาคารทหารไทย ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรนะฮะหรือธกสธนาคารไทยพาณิชย์ ซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยปัจจุบันนี้กำลังนะฮะณวันที่ผมอัดคลิปอยู่ที่นี่นะช่วงเดือน มิถุนายนนี้นะครับนะ กำลังจะย้ายไปที่ตัวจังหวัดหนองคายแล้วนะครับ ดังนั้นต่อไปเนี่ยจะไม่มีแล้วนะหลังจากเดือนนี้ไปนะ ก็จะไม่มีธนาคารไทยพาณิชย์ที่ อำเภอโพนพิสัยแล้วนะฮะแล้วก็สุดท้ายก็ธนาคารกรุงไทยนะฮะที่นี่ก็จะมีห้าง อยู่ 2 แห่งด้วยกันก็คือ เทสโก้โลตัสนะฮะเป็นโลตัสเล็กนะฮะแล้วก็โลตัสแบบ ไม่ใช่ Express นะเป็นขนาดย่อมเขาเรียกจะเรียกขนาดอะไร medium นะฮะไม่ใช่ขนาดใหญ่นะฮะแล้วก็มีบิ๊กซีนะฮะก็ขนาดกลางนะครับตรงนี้ นะมีร้านจำหน่ายสินค้าอีกเยอะแยะมากมาย ร้านหนึ่งที่ คนที่นี่เขาจะรู้จักกันก็คือร้านสว่างพัฒนานะครับนะอันนี้จะเป็นร้านจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคทั้งปลีกทั้งส่งนะอันนี้จะเป็นร้านค่อนข้างใหญ่นะฮะแล้วก็ร้านส่งต่างๆที่อยู่ในอำเภอโพนพิสัยเนี่ยนะบางทีก็จะมาเอาของจากร้านเนี่ยไปขายต่อนั่นเองนะเพราะว่าเวลาเขาลงที เขาจะลงกันเป็นรถพ่วงนะรถพ่วงรถบรรทุกร้านอื่นก็จะมารับช่วงต่อนี้ อันนี้คือจากที่ผมสังเกตดูนะเพราะว่าเราก็เป็นพ่อค้าคนหนึ่งด้วยนะ ต่อมาก็เป็นร้านเอเชียนะก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันแต่ว่าร้านเอเชียนั้นจะใหญ่ไม่เท่าร้านสว่างนะครับนะ แล้วก็นอกนั้นอีกเยอะแยะมากมายครับทุกคนนะก็เน้นๆก็จะอยู่ประมาณ2ร้านนี้แหละที่ คนก็จะรู้จักกันตรงนี้นะฮะที่จริงร้านอื่นเขาก็รู้จักแต่ว่าตรงนี้จะเป็น2ร้านที่เวลา เราต้องการที่จะหาอะไรเป็นของมาเนี่ยก็จะไปอย่างนี้นะฮะไป2ร้านนี้นะครับตลาดสดต่างๆก็มีนะฮะไม่ว่าตลาดที่ คนนะฮะซื้อเยอะนะแล้วก็ผมไปเกือบทุกวันเลยก็ตลาดชอเจริญนะฮะก็อยู่ตรงบขสนะที่ท่านเห็นในคลิปที่ผ่านมาเนาะนะนอกนั้นก็มีตลาดจอมนางก็จะเป็นช่วงตลาดตอนเย็นนะพลบกตลาดนัดช่วงเย็นอะไรเงี้ยตลาดวัดหลวงตลาดเทศบาลอะไรพวกนี้ก็จะเป็นตลาดเล็กๆละนะครับนะการคมนาคมที่นี่นะทุกคนนะฮะ การคมนาคมที่นี่เนี่ยนะครับก็จะมีบขสนะฮะเราก็จะมีบขสอยู่เหมือนกันนะฮะ มีบขสตรงนี้เนี่ยนะก็จะมีรถตู้นะ กับรถบัสรถทัวร์ใหญ่อะนะฮะ นะแต่ส่วนมากก็จะเจอเป็นรถตู้นะครับนะที่จะมีรถตู้สาย หนองคายปากคาดหนองคายบึงกาฬนะอุดรบ้านแพง หนองคายบ้านแพงนะครับแล้วก็จะเป็นแบบรถบริษัท 407 พัฒนานะแอร์อุดรอะไรอย่างเงี้ยนะ ตรงนี้ก็จะมีตรงนี้แต่ว่าส่วนมากทุกวันเนี่ยก็จะเป็นรถตู้นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้การเดินทางระหว่างจังหวัดเนี่ยจะไม่มีรถเมล์แล้วนะจะเป็นรถตู้นะครับทุกคน นะการรักษาพยาบาลที่นี่นะฮะ ก็มีทั้งโรงพยาบาลโพนพิสัยนะแล้วก็พิสัยเวชนะพิสัยเวชจะอยู่บขสนะ นี่โรงพยาบาลใหญ่ก็จะเป็นโพนพิสัยนะครับในเส้นทางที่ทุกคนเห็นตรงนี้จะเป็นเส้นทางลัดนะที่ผมลัดมาจากตรงบขสนะทุกคนนะก็มาโผล่ตรง แถว ผมก็จำไม่ได้ว่าถนนเส้นนี้เขาเรียกว่าอะไรแต่ว่าตรงหน้านะฮะ ธนาคารนะธกสใกล้ๆนั่นนะทุกคน นะเส้นนี้นะฮะ การท่องเที่ยวที่นี่ก็จะมีตลาดนัดไทยลาวนะครับทุกคนนะฮะตั้งอยู่ที่ริมแม่น้ำโขงเลยในเขตเทศบาลโพนพิสัยนะเปิดเฉพาะวันอังคารและวันเสาร์นะทุกคนนะครับนะใครจะมาที่นี่ก็จะเที่ยวตลาดนัดนะก็เปิดเฉพาะวันอังคารและวันเสาร์นะครับถ้าเป็นวันอาทิตย์เนี่ยจะไปที่รัตนวาปีนะฮะตลาดนัดไทยลาวเปงจางตรงนั้นนะครับ ปัจจุบันตรงนี้ยังไม่สามารถที่จะข้ามไปลาวมาได้นะครับตั้งแต่โควิดเขาปิดแล้วก็เนื่องจากว่าทาง ลาวนั้นเนี่ยมีปัญหาเรื่องกันท่านะว่า ต่างๆเขาไม่เปิดนะก็เลยไม่สามารถข้ามไปมาได้นะครับแต่ว่าช่วงปีแรกๆที่ก่อนที่ผมมาอยู่ที่เนี่ยนะก่อนที่โควิดเนี่ยนะ ก็สามารถข้ามไปมาได้นะครับก็มานอกจากตลาดนัดไทยลาวก็มานมัสการหลวงพ่อใหญ่วัดไทยนะครับก็มาลอดถ้ำพญานาคนะอันนี้ผมก็ลงไปไว้แล้วหลายคลิปเหมือนกันนะทุกคน แล้วมีประเพณีสงกรานต์นะสรงน้ำพระนะต่างๆนี่ก็เป็นปกติทั่วไปนะครับที่อื่นเขาก็มีแล้วก็มีบุญเดือน6นะครับแห่บั้งไฟจุดบั้งไฟล้านเลยพวกเนี้ยนะครับช่วงบั้งไฟก็โอ้แถวนี้เขาก็จุดกันเยอะนะครับนะ มีประเพณีแห่เทียนนะอันนี้ก็มีทุกปีเหมือนกันนะชมบั้งไฟพญานาคปรากฏการณ์นะทางธรรมชาตินะ15 ค่ำเดือน 11 นะครับทุกคนแต่ว่าผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้รู้สึกมันจะเปลี่ยนไปเนาะมันจะเปลี่ยนไปอย่างปีที่แล้วก็ไม่เห็นขึ้นมาตรงนี้อันนี้ผมต้องบอกตามตรงนะหลังหมู่บ้านหลังบ้านผมเนี่ยนะครับปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ2567เนี่ยก็ไม่เห็นขึ้นเลยนะครับแล้วก็เนื่องจากว่าคนเข้ามาก็จะมีสังสรรค์กันเสียงดนตรีเฮฮาปาร์ตี้กันไปสักไม่เหมือนสมัยก่อนนะผมว่ามันเปลี่ยนไปอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะต่อตรงนี้นะครับ ประเพณีแข่งเรือยาวอันนี้มีทุกปีเหมือนกันนะครับทุกคนนะแข่งเรือยาวนะ แล้วสุดท้ายก็ลอยกระทงก็เหมือนทุกๆที่นั่นแหละครับนะ อันนี้ก็จะเป็นประวัตินะฮะของอำเภอโพนพิสัยโดยคร่าวๆนะครับทุกคนอาจจะไม่ครบถ้วนนะฮะระหว่างที่ผมพูดไปก็ให้ท่านดูบรรยากาศนะบ้านเมืองไปนะ ผมก็ไม่ได้สาธยายบรรยายอะไรนะฮะเกี่ยวกับในภาพสักเท่าไหร่นะฮะเนื่องจากว่าผมก็อ่านประวัติให้เนาะอย่างตรงนี้นะฮะ เราก็มาถึงตรง ตรงนี้เลยวัดนี้ไปนะฮะ ก็จะเป็นถนน เป็นสะพานนะฮะ เป็นสะพานห้วยหลวงนะ สะพานขาวๆเนี่ยนะ แต่ก่อนน่าจะเป็นสะพานแบบเขาว่าไม้ไผ่นะฮะ แต่ว่าภาพที่ผมไปหามาได้นะ แต่ว่าผมว่าจะมาหามาอินเสิร์ตแต่ก็หาไม่เจอแล้วนะ ก็จะเป็นสะพานสลิงนะครับทุกคนนะ แล้วก็มาเป็นสะพานแบบนี้นะ ก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยนะครับนะ แล้วก็นี่แหละครับ ก็คือบรรยากาศคร่าวๆส่วนหนึ่งของอำเภอโพนพิสัยนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนด้วยนะ บรรยากาศก็จะครึ้มๆแบบนี้นะ ก็ไว้มีโอกาสนะฮะ คราวหน้าถ้าอย่างไรก็ค่อยมาถ่ายบรรยากาศนะ ให้ทุกท่านได้เห็นอีกทีหนึ่งนะครับนะ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือบรรยากาศของอำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคายนะครับทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมนะ ช่อง Hmong Travel นะครับ รอบหน้าจะเป็นบรรยากาศที่ไหนนั้นก็ติดตามกันนะครับนะ ใครมีคอมเมนต์หรือใครเป็นคนโพนพิสัย ใครเป็นคนที่นี่ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะครับทุกคนนะครับ ก็คลิปนี้ขอลาทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับ